มื้อนี้กับพ่อกับไปชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม อาจารย์เก่าของเก่ามาขายครับ ลงของเรียบร้อยครับผม ไกลๆพูนครับผม เป็นเขาฉกรรจ์ครับ รอรับเงินอยู่กำลังสิ กลับบ้านครับผม ฝนตกลิ้นมาอีกแล้ว คลิปนี้ก็ไม่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจพี่น้องสุขทุกคนครับผม สู้ไปน้ำกัน อาจจะมืดมัวๆแน่ครับผม พี่น้องของเก่าน้ำกันครับผม คนที่เฮ็ดอาชีพของเก่าน้ำกันครับ ธรรมดาครับหน้าฝนหาของก็ยากยากแน่ครับผม มาขายก็ต้องมาขายแต่เช้า ต่อคิวยาวเหยียดเลยครับ เสียงรถแล่นขอโทษขออภัยนะครับผม อยู่ติดถนนครับผม โอ้ไกลๆผม ไกลๆผมเขาฉกรรจ์ อันนี้จะเป็นของแบบขยะครับผม <laughs> คนที่หาซื้อมาบ่นั้นมีประสบการณ์ซื้อมามั่วตัวเลย ซื้อมาเขาบอกก็โยนถิ่มแม่นแหละหนาของเก่าร้านของเก่านี่นะครับผม ฝนลงเม็ดล่ะ <coughs> เป็นกำลังใจกันครับผม วันนี้ชัดกับพาคุณแม่เอาของเก่ามาขายครับ คุณแม่รอรับตังค์อยู่ <coughs> มื้ออื่นว่าไอ้ชัดกับเสียเอาของมาขายกัน กับมื้ออื่นจะขึ้นของยามมื้อเช้ากันนะครับมื้อนี้ก็ยังขึ้นยามมื้อเช้าขึ้นแล้วก็เอามาขาย <coughs> คนเฮ็ดอาชีพของเก่าก็หลายๆครับพี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดีคนก็แฮ่งอึดเงินครับผม คนหาซื้อของเก่าหลายหลาย ฝนตกแล้วครับผม มา แย่งกันซื้อตัดราคากันอีกพร้อม ซื้อขึ้นซื้อลงบ่ทำกันแล้วครับผม บางคนซื้อสนุก ซื้อบ่คิดใส่ค่าน้ำมันเนาะ34 บาทแล้วพี่น้อง เขาฉกรรจ์เนาะ บ้านไอ้ชัดนี่ละ สนามชัยเขตฉะเชิงเทราไอ้ชัดมันนำไปเติมเงิน34 บาท เติม500ได้หน่อยเดียวได้แถมน้ำขวดหนึ่ง <coughs> บ่ว่ากัน อาชีพ ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดหมั่น ผู้ใดขยัน ผู้ใดบ่มีหนี้มีสินก็คือว่าครับ หาซื้อพอได้อยู่ได้กินไป แต่ถ้าคนมีหนี้มีสินติ อย่างอ้ายชัดนี่ ป่วยว่าหั่นก็เบิดไป 4-5 พันเหรอ เบิดค่ายา หาเงินมาได้ก็เอาไปให้แต่ค่าหมอเขา เฮาบ่รู้มื้อวันข้างหน้าหรอกว่าเฮาสิเจ็บป่วยยามใดครับผม บางหั้นก็ค่าซ่อมรถไปเครื่องไป 60,000 กว่าบาท เอารถแม่ไปเข้าไฟแนนซ์ 120,000 เอามาจ่ายค่าซ่อมรถเขา 60,000 เหลือนั่นก็เป็นทุนครับ ทุนตอนนี้ทุนก็สิร่อยหรอแล้ว บ่ได้หาของมา 2 อาทิตย์ละ พ่อกับแม่ก็บ่ได้หาคือกัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยัง แวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้ทุกคนได้ฟังว่าเฮ็ดทุกอาชีพ มันก็เมื่อยทุกคนนะครับผม ทุกอาชีพก็มีความหมายครับผม ให้กำลังใจกันไปครับผม งานที่เฮ็ดแล้วได้เงิน มันคือความภาคภูมิใจของทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยัง ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ